นี่คือน้ำตกทูเลนะคะทุกคน มุมมุมมองที่ไกลๆนะ เรามองมา สองสาม กิโลก็เห็นเลยนะ จะอยู่บนหน้าผาแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าตอนเราขึ้นไปเราอยู่ชั้นไหนไม่รู้นะ แต่ยังไม่สุดนะ นี่คือน้ำตกทูเลของดอยดอยทูเลค่ะ ดอยทูเลจะอยู่โน่นนี่ด้านนี้จะเป็นดอยทูเล